สวัสดีค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนทุ่มหนึ่งแล้ว ยังทำอะไรแบบยังไม่เสร็จเรียบร้อยหรอก เดี๋ยวจะไปเก็บพลัมเพราะว่ามันจะค่ำก่อนดูพริก ต้นพริกก็ล้ม โอ้ยหนักหลายหนักหลายหนักหลายลมจำงนไม้สอย เดี๋ยวไปเก็บพลัมสีม่วงค่ะทุกคน โน้นต้นนู้น สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พาเก็บก่อนนะ เดี๋ยว นายช่างบอกว่าอยากทานเค้กลูกพรุน หนึ่งก็เลยเดี๋ยวมาหาดูว่าลูกไหนสุกๆนะ จะต้องเลือกแบบลูกคล้ำๆหน่อยนะคะ เลือกเอาไปทำเค้กจะได้แบบอมเปรี้ยวอมหวานนะโอ้ยเต็มเลย ไม่รู้ว่าจะเน่าเยอะไหมนะทุกคนมา มาเก็บกัน นี่ก็พอได้แล้วเนี่ย เนี่ย อย่างนี้โอ้ยนี่นี่นี่ นี่ลูกนี้สุกเต็มที่จะเป็นตรงนี้ คล้ำอยู่ข้างล่างนะคะ เก็บฟินฟินเลยข้างล่างเนี่ยเนาะ เดี๋ยวข้างบนค่อยเอาไม้สอยอืมแมลงมาเกาะมือเอา แมลงเยอรมัน ไปไปใส่ ไปไปตะกร้าวางอยู่ตรงนี้ไปไหนเนาะดู ลูกน่ากินไหมจ๊ะชิมจ้ะไม่สุกมากก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ อมเปรี้ยว อมเปรี้ยวอันนี้ล่ะสุกยัง ดูสี คล้ำคล้ำเออ โอ้ยเดี๋ยวชิมหน่อย อืม กรอบดังเกาะ อืมเปรี้ยวๆ โอ้ยนอน นอนอีกแล้วจ้า นอน อืม อืม ยังเปรี้ยวอยู่เลย ลูกเนี้ย เปรี้ยวก็ยังมากิน <coughs> เปรี้ยวก็ยังมากินนอนนอนนอนเลย <coughs> เออนอนอืมเอาไป กินซะ ลูกนี้สวยๆทุกคน โอ้ยยังตูดเขียวๆอยู่เลย ไม่เป็นไรเราไปอบเลยมันก็จะอร่อย นี่ ลูกนี้เขียวๆอยู่ไหมเห็นลูกนี้สุกๆนี่โอ้ยนิ่มแล้ว บางลูกก็จะสุกๆเพราะว่าโดนแดดเนาะ โดนบ่มแดดโอ้อันนี้ยัง อันนี้ อันนี้เออมาโอ้ยเห็นไหมทุกคนเนี่ย เนี่ยแมงเจาะค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเป็นรูจูบู เดี๋ยวจะไปเอาบันไดมาปีน ได้ไหมเนี่ยลูกเนี่ย โอ้เพื่อนบ้านเมาแล้ว โอ้เมาแล้วเสียงดัง ไปไหนแล้ว ช่วยแม่เก็บก่อน เร็ว มาช่วยแม่เก็บเนี่ย ดูลินลี่อู้งานทุกคน ปีนให้แม่หน่อยเร็วเนี่ย ไปนั่งอะไรกับผัก เดี๋ยวกินตับแมวที่จะตกดินแล้วอะ ไปดูทานตะวันแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะรีบมาเก็บนะ สวยๆหนิงยังไม่ได้ให้พาชมเนาะ เนี่ยทานตะวันที่หนิงปลูกไว้อะทุกคน ต้นโตงามมากเลยค่ะสวยจังเลยเนาะทุกคนไปไปเก็บบันไดประจำตำแหน่งมาแล้วเจ้าค่ะ เราก็จะปีนขึ้นไปไหนเจ้าคะ ไหนจ๊ะลูกไหน ลูกไหนฉุกๆนี่ เห็นไหมข้างบนมันก็จะสุกกว่า โอ้ยทุกคน อู้ตรงนั้นอ่ะเยอะเลยค่ะแต่ว่า มันยังไม่คล้ำมาก นี่ก็ยังไม่มากอะนะ แต่ในช่างเรียกร้องเค้กนี่ สองลูกนี้แล้วก็ โอ้ยสวยนะลูกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา ปีนี้ดกมากดกกว่าปีที่แล้วอีก ก็จะสลับกันไปเนาะ ปีนี้ลูกแพรไม่ค่อยดก เนี่ย ว่าจะเก็บพลัมไปพลัมเหลืองไปฝากป้าด้วยโอ้ตรงนู้น อู้กิ่งนี้ มันก็แอปเปิลค่ะ วิวแอปเปิล สวยๆ หันมาหาพลัม กันต่อ โอ้แสงพระอาทิตย์ สวยงามจังเลยโอ้ย นี่ยังเขียวเขียว เขียวๆมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะ เปรี้ยวๆเราก็ไปปรุงแต่งเค้กให้มัน เข้ากันกับความเปรี้ยว ข้างบนนะดกเต็มเลยทุกคน นู่นน่ะ นู่นค่ะนู่นนู่นอุ้ยอุ้ยข้างบน อุ้ยเอาไม้สอยเอาเนี่ยไปไม่ถึงลูกนี้น่าจะสุก นี่ ลูกใหญ่กว่าข้างทางดกกว่าข้างทางอีก โอ้มาทั้งกิ่งเลยค่ะ นี่สุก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 อยู่ด้านบนเพราะว่าเขาโดนแสง นี่ นี่ทุกคนรับไปเลยสวยๆพี่น้องฟังสวย นกกระแตบินควมไปพัง อุ้ย อืม สวยมะม่วง อุ้ยนี่สามลูกนี้โอ้ โอ้โหโอ้หล่นหล่น บรรยากาศยามเย็นเก็บพลัมค่ะ ดู ฮิ ยู หยิบเลยค่ะหยิบเลย ยาระบายอ่อนๆ หยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบ หยิบหยิบหยิบแล้ว สอยอยู่คนเดียวโอ้ยลูกใหญ่มาก เดี๋ยวนะเอา อย่าทับ เนี่ย ดูค่ะนู่นนะ ลูกยังกับไข่ เนี่ย จะเป็นเรียวๆอ่ะ ใส่กล้องนี่ ลูกใหญ่บะเอฟเลยค่ะ เก็บแป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วโอ้โห ได้เยอะแล้วค่ะพอทำเค้กแล้วเดี๋ยวถ้าจะเอาไปฝากพ่อปู่แม่ย่าไปฝากป้าเดี๋ยวค่อยแบบมาเก็บใหม่ นี่ไปเก็บลูกพลัมเหลืองมา มันไม่เยอะลูกพลัมเหลืองอะพลัมม่วงถึงจะดก อืม สุก หวาน ชอบพลัมเหลือง ถึงว่าจะ เขียวเหลือง มันก็อร่อยแต่อันนี้เนี่ยเปรี้ยว โอ้ย นอน ดูพลัมม่วงหน่อยดิ ว่า จะเจอลูกดีๆบ้างไหม ลูกสุกๆนี่เจอแล้ว เจอนอน นี่เป็นรูๆแบบนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยมันจะมี แมงมาเจาะ ก็นอน ไข่ข้างในก็เป็นนอน โอ้ยได้สุกดีเลย โอ้ย อ่ะ แบ่งกับนอนกินเอา แอปเปิลก็ร่วงปีนี้ผลไม้เป็นหนอน เยอะมากเลยแอปเปิลก็เป็นนะคะ เนี่ย อืม อืม อืมเริ่มหวานแล้ว โอ้ยลูกนี้หวาน หวานแต่ไม่หอมเท่าไอ้ ข้าวเหลือง อืมทำเค้กอร่อยเลยแบบเนี้ย โอ้โห นอนเยอะเลยทุกคน เจอลูกดีๆบ้างไหมโอ้โหเจอแล้วค่ะสวยงาม อืม อืม มันก็จะไม่เจาะหมดทุกอันหรอก กำลังอร่อยแบบเนี้ยทำเค้กอร่อย อืม กินมันละ เจ็ดแปดลูกพอแล้ว ใครแบบอยากระบาย ลูกพรุน อบแห้งช่วยได้ค่ะทุกคนใครอยากระบาย ลูกพลัมเนี่ย เขาไปอบแห้งเขาก็เรียกลูกพรุนเนาะ นี่ รับไปเลยค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะลงผักสักแป๊บหนึ่งนะคะ ลงผัก พอดีฝนตกเนาะตอนเช้าๆน่ะ เราก็จะไปตัดมะเขือเทศมีอะไรให้ทำต่อนี่ก็จะทำความสะอาด ทุกคนค่ะ ดงแมงลักมะเขือเทศกำลังแดง นี่กำลังสุกแดงเลย นี่ โอ้โหดกมากปีนี้มะเขือเทศ ดูค่ะนู่นนะ อีกตรงนี้ก็ไม่ต้องรดละ หนึ่งว่าจะเก็บใบพริกเอาไปไว้อยู่นะ หน้าหนาวเราก็จะได้มีแบบ ทำแกงเขียวหวานเป็นพริกแกงเขียวหวาน แกงอ่อมอะไรอย่างงี้นะ พริกของไอ้ไทยอ่ะถึงจะหอมๆนะคะอันนี้พริกจินดา นี่ดู นี่ ไปแล้วเดี๋ยว ถ้าในในครัว อ่ามันยังแบบสว่างสีสวยอะไรเงี้ยหนึ่งก็จะทำเค้กต่อนะคะถ้ามันนั้นก็จะตื่นเช้าๆมาทำเค้กค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคนนี่รับไปชิมเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีความสุขนะคะชื่อเนนอาเบนมีความสุขยามเย็นมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกคนขอบคุณที่มาติดตามกดไลค์กดไลค์กดไลค์ให้กับ T Ning in Germany บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว